จ้า ได้ปลามาสองตัวนะจ๊ะ เขาเดินกระบวนเที่ยวกัน ก็เลยจะมาปล่อยในสระเรา ท้องแดงเลย ถ้าจะเหนื่อยจัด โอ้โห ทั้ง เราจะให้ชีวิตเจ้าอยู่ในสระเรานะจ๊ะ อยู่ที่นี้อาจจะรอดตายไปอีกนาน ถ้าไม่กระเสือกกระสนออกมานอกซะก่อนนะ เราให้ชีวิตเจ้าวันนี้ และขอพรให้ลูกเหล่าหลานของข้าพเจ้าจงมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัย ไม่เจ็บไม่จนนะจ๊ะ แม่ปลาหมอจ๋า เอาไปรักษาโควิดของผู้คนนะ ชื่อว่าปลาหมอ หมอ <laughs> จ้า เชิญไปเลยจ้า อยู่ดีมีสุขนะจ๊ะ จ้า ไปเลยจ้า อ๋อ จ้า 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 โชคดี โชคดีนะ ขอพรให้เหล่าหลานของข้าพเจ้า ลูกหญิงลูกชายของข้าพเจ้าอยู่ดีมีสุข มีโชค มีชัย ไม่เจ็บไม่จน เขาไม่อยากไปเลยจ้ะ เขายังไม่อยากไปเลยจ้ะ สงสัยจะเหนื่อย ถ้าไม่ไปเดี๋ยวเป็ดจะแหบหัวนะ เป็ดอยู่ในสระนี่ ยังอยากอยู่ต่อ <laughs> ถ้าจะเหนื่อยนะทุกคน อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังไม่ไป แต่ว่าเหนื่อย เหนื่อย ท่าทางเหนื่อย ขอพักก่อน อ๋อ ที่นี่แหละน้ำดีมีตลอดละจ้ะ เออ ถ้าอยู่ที่นี่ยังรอดอีกหลายปี ไม่ไปนะทุกคน ยังอยู่ต่อทุกคน ถ้าจะเหนื่อยจริงๆ ดูซิจะไปตะกี่นาทีจะไป ไปแล้ว ตกใจไปแล้ว <laughs> เออ ยังอยู่อีกตัวนั้น ยังไม่ไปนั้น ไปเถอะอะ ไปเลยอะ ให้ชีวิตเจ้าแล้ว ไปเถอะ ไปเถอะ ลงเลย ตัวทั้ง ก็ยังไม่อยากลงนี่ทุกคนเลย ไปเถอะ เจ้ามีชีวิตต่อไปเถอะ เดี๋ยวก็ต้มใบมะขามอ่อนแล้วนะ ไปเลยจ้า เราให้ชีวิตเจ้าแล้ว ไปเถอะ รักษาตัวเองให้ดี อย่าไปขึ้นฝั่งขึ้นอีก ขึ้นฝั่งขึ้นอีก เดี๋ยวคนกินมาอีกอะ ต้องเทแล้วทุกคนเลย เขาไม่ยอมไปจริงๆ ยังกระเดือกขึ้นต่อนะทุกคน ยังไงเนี่ย ยังอยู่อีกทุกคน โอ้ย ตัวนี้ตัวน้อยนะจ๊ะ ตัวใหญ่ไปแล้ว ไปเตะนะ จ้ะ ของเราเยอะ ปลามีเยอะจ้ะ ทั้งปลาดุก ปลาสวาย เอาปล่อยไว้